สบายดีครับพี่น้องสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและฝั่งไทยและ ต่างประเทศนะครับทุกคนเนาะวันนี้ มาพบกับสองเด็กบ่าวฟันเช่นเก่าเช่นเคยทุกคนเนาะ วันนี้เด็กบ่าวเล็กที่มานำเสนอเมนู นี่เนาะทุกคน ข้าวเปียกแล้วก็เฮ็ด สูตรบ่าวเล็กเลยเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าเฮ็ดสูตรหยังทุกคนเนาะ และแหล่งอำลามทุกคนเนาะน่าทานมากเลยทุกคนนี่ทุกคน บ่เคยเฮ็ดสูตรนี้มาก่อนเลยทุกคนเนาะเอาทุกคนก่อนรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเล็กคนนี้ได้ด้วยนะทุกคนเนาะ อย่าลืมสาซองบ่าวเล็กคนนี้เด้อนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ มาฟิกปรุงรสทุกคนเนาะมากับกัน หวานอำอำลำทุกคนเนาะบ่แม่นของอำลำแล้วหวานอำลำนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเนาะ มาครับ มามาพี่น้อง บ่อะไรสิห่างเนาะ มาจดๆจัดๆกับเล็กบ่าวพันจากบาททุกคนเนาะ ของอร่อยวะนี่บ่ฮู้ว่ารสชาติจะเป็นแบบใดเพราะว่าเล็กก็บ่เคยลองให้กินจากเทื่อทุกคนเนาะ ข้าวเปียกอ่าแบบว่าจังไดก็ บ่ฮู้แนวว่าสิเว้าเมนูนี้เนาะทุกคนเนาะเมนูแปลกประหลาดมากทุกคน ลองดูทุกคน ว่ามันสิแซ่บคืออันน่ะกับสีดูบ่ทุกคนเนาะมา อืม เข้าตาพี่น้อง อืม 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 โอ้ครับครับครับ พี่น้อง ขลาดพี่น้อง ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดทุกคนนะ อืม ทุกคน ลองคักคักคัก อือหือ พี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม โอ้คักอีหลีทุกคนเลย เข้มข้นมากเลย เบิ่งคือกับมาม่าเกาหลีทุกคนเนาะแต่ ว่าแมนทุกคนเนาะ อืม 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 ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนครับน้อง อืม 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 อืม